สวัสดีค่ะท่าน
เดี๋ยว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
คุณยายจะมาทำสูตรหวย
คุณยายทำสูตรหวยให้ ด
ดูเอาไปเป็นโชคเป็นลาภ
ู ให้ไปเป็นโชคเป็นลาภให้รวยๆทุกคน
<laughs> ค่ะ
สาธ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะคุณยายกันดูคุณยายก็น่ารักมากนะคะวันนี้นะคะ
ุ
บอกไว้ให้เว้าจังได้ก็เว้านะคะท่านผู้ชมค่ะคุณยายค่ะให้คุณยายรวยๆเฮงๆด้วยนะคะ
เออ จ้า จ้า
คำเตือน ทางช่องจะทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละประเทศเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น และแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย ค่ะสักครู่นะคะท่านผู้ชมค่ะให้คุณยายขีดเส้นก่อนเนาะ
สูตรตรงนะคะ
ตอนนี้ให้คุณยายมานั่งเก้าอี้เขียนนะคะท่านผู้ชม อ่ะ ต่อไปเป็นสูตรตรงเนาะคุณยายเนาะ
เออ
อ่ะ สูตรตรงนะคะ อ่ะ
ถึงสูตรขึ้นไปนำให้เพิ่นเห็น
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะคุณยายอ่ะ ค่ะคุณยายได้คุณยายมองเห็นใช่ไหมคะอ่ะ
มองเห็น มาข้างนี้ ข้างนี้ หวย ผลออก เดี๋ยว 67 6 7 8 4 0 8งามจะน้อง408หวยลาว อุ้ยยายมาเฮ็ดตัวใหญ่คัก หวยลาว หวยลาวพัฒนา วันที่2 กย.กันยานี่เนาะเด้เนาะ แม่นบ่
ค่ะคุณยาย
เด้อแม่นางกวัก สูตร เขียนตัวใหญ่น่ะท่านผู้ชมยังเห็น สูตรตรง สูตรตรง บ่ค่อยอยากออกตัวนี้ เปลี่ยน เปลี่ยน 84 90 1 2 3 4 5 6 8 4 5 6 เห็นบ่ท่านผู้ชม ยายเลื่อนขึ้นไปแล้ว มันบ่ชัดปานใดเนาะ เทิงๆ ตรง ตัวใหญ่เลยล่ะ 92 69 63 56 89 ให้หาคู่เท่านั้นท่านผู้ชม บ่จับหลาย จอเน้นๆ นั่นนี่ 65 56 เด็กวิ่งท่านผู้ชมกัน วิ่ง คือตัวใหญ่แท้ <laughs> นี่ ท่านผู้ชมเห็นเนาะ ฮะอย่าเห็นนะ นี่ได้แล้วล่ะเอาออกท่านผู้ชมเนี่ย
แม่ย้ำตัวเลขแล้วบ่ยายย้ำตัวเลขไป
เออ
อ่านตัวเลขให้เพิ่นฟังนำยาย
90 23 56 56เอาเลขได้คือเก่า89 12นี่ เลขนี่
ได้ปะยายยายย้ำตัวเลขให้ท่านผู้ชมฟังไป
นี่ นี่ 56คือได้คือกัน อย่างเดียว92 69 63 56 89
ค่ะท่านผู้ชม
ตัวนี้กับตัวนี้ได้คือกันมานี่ได้เป็น89แล้วก็ได้จับ89ให้เพิ่นนี่ มันแปลก
คุณยายชอบตัวไหนสุดๆไหมจะขีดให้ตัวเดียวสุดๆ
เอาเด้อ นี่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 
56นะคะ อันนี้คือสูตรตรงนะคะท่านผู้ชมค่ะสูตรตรงนะคะ ในสูตรนะคะก็จะมี90 23 56 14นะคะ
ยายจับจังซี่ให้
56 89 12 70นะคะท่านผู้ชมคะคุณยายให้ วิ่งนะคะแล้วก็ตัวรองนะคะรูดวิ่งนั่นแหละท่านผู้ชมตัวเด่นก็ว่าได้นะคะให้6 กับ5นะคะ
ห้า หกกับห้า
ที่คุณยายให้ก็จะมี92 69 63 56 89นะคะแต่คุณยาย สูตรตรงนะคะสูตรตรงคุณยายก็ จอเน้นมาให้แล้วนะคะท่านผู้ชมในนี้นะคะแต่ว่าก็คือแอดเรมาถามคุณยายว่าชอบสุดๆนะคะ สูตรนี้นะคะคุณยายชอบสุดๆเพราะว่า
ยายจับจังซี่ให้
56 ชนกันนะคะท่านผู้ชมคะ
มันส้นกันได้ยายได้จับตัวนี้มาให้กับตัวนี้ไป
ใครชอบก็ ติดตามนะคะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะใครที่มาติดตามสูตรหวยของคุณยายเนาะ